ไอ้แชมป์ มือยิงสวมชุดไรเดอร์ ยิ้มร่าตอบสื่อ ขอโทษเหยื่อหลังยิงต่อหน้าลูก ไอ้แชมป์มือยิงยิ้มหน้าระรื่นตอบสื่อขอโทษเหยื่อที่ถูกก่อเหตุ ยิงต่อหน้าลูกชาย โดยไม่ขอตอบคำถามกับสื่อว่าสาเหตุคือเรื่องอะไร ขณะที่แม่เพิ่งทราบข้อมูลว่ามือยิงให้ยืมเงินกับผู้ตายไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คิดว่าน่าจะเป็นการยืมหลายครั้ง ซึ่งผู้ตายมีอาชีพเดียวก็คือไรเดอร์ น่าจะมีเงินเก็บพออยู่บ้าง มีรายได้วันละพันกว่าบาท และเจ้าตัวเป็นคนประหยัดกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและกินไข่เป็นประจำค่ะ โดยทางตำรวจยังควบคุมตัวเพื่อสอบสวนหาสาเหตุการก่อเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีนายนิวัฒน์ ช่างเรือนกุลหรือไอ้แชมป์อายุ สามสิบสาม ปี ได้ก่อเหตุแต่งกายสวมชุดไรเดอร์ ก่อเหตุบุกยิงนางสาววลัยพร สอนพรม อายุ สี่สิบสอง ปี ต่อหน้าลูกชายวัย สิบสอง ปีค่ะ ที่หน้าห้องเช่าเลขที่ สามสิบเอ็ดทับสิบเจ็ด หมู่ แปด ตำบลวังตะโก อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจนเสียชีวิต และได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ หลบหนีไป จับหญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกัน ซึ่งเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่ซอยนักบุญเปโตร ย่านอ้อมใหญ่ อำเภอสาม จังหวัดนครปฐม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการไกล่เกลี่ยเจรจาอยู่พักใหญ่ค่ะ และเชิญแม่ของมือปืน ที่ยิงมาพูดคุย จนกระทั่งยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงบ่ายที่ผ่านมา และได้ถูกควบคุมตัวมาทำการสอบปากคำที่สภ.เมืองนครปฐม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คนร้ายก่อเหตุยิงหญิงวัย สี่สิบสอง ปีถึงแก่ความตาย ท่ามกลางความสนใจของประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากถูกควบคุมตัว นายนิวัฒน์หรือนายแชมป์อายุ สามสิบสาม ปี มือปืนได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำที่ห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ราว สาม ชั่วโมงกว่าค่ะ จึงได้มีการนำตัวออกมาขณะที่สื่อมวลชน รอถือไมค์สัมภาษณ์ถึงสาเหตุของการก่อเหตุดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวได้ยิ้มและบอกว่าได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างกับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว ซึ่งสื่อมวลชนได้ถามว่าสามารถพูดอีกได้หากอยากจะพูด โดยมือยิงยังยิ้มได้ต่อและพูดว่า ต้องขออภัยกับผู้เสียหายให้ด้วย จากนั้นได้เดินมาพบกับมารดาที่มารอพบอยู่ที่ด้านหน้าค่ะ ซึ่งได้มีการยกมือขอโทษ และมีการพูดคุยกันเล็กน้อยถึงความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน โดยมีน้องชายและญาติเข้ามาสวมกอด ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวไปที่ห้องขัง ชั้นสอง บนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม เพื่อทำการเตรียมสอบปากคำเพิ่มเติมในวันถัดไปค่ะ นางแวว นามสมมุติ มารดาของนายนิวัฒน์หรือนายแชมป์อายุ สามสิบสาม ปีได้บอกว่าปมประเด็นในการก่อเหตุครั้งนี้ ซึ่งมีคำถามว่าผู้ตายได้มายืมเงินของลูกชายไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ซึ่งนางแววบอกว่าเพิ่งทราบว่ามีการยืมเงินกันไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นยอดเท่าไหร่ ซึ่งหากเป็นจริงยอด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็คงจะไม่ได้ยืมครั้งเดียว ไปทั้งหมด น่าจะยืมไปหลายครั้ง ซึ่งคิดว่าลูกชายก็น่าจะมีเงินเก็บพอสมควร เพราะเห็นทำอาชีพไรเดอร์ และบอกว่ามีรายได้ พันกว่าบาทต่อวัน ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นประหยัดมากกินทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และกินไข่เป็นประจำค่ะ ซึ่งตนเองกับลูกชายได้แยกกันอยู่ ลูกชายก็ได้ไปเยี่ยม สามสี่ ครั้งแล้ว ก็จะซื้อของไปฝาก ซึ่งตอนนี้รายละเอียดก็ยังไม่ทราบอะไรมากนัก ที่จะบอกข้อมูลได้ ก่อนที่ขอตัวไปดูลูกชายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่า จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตอบว่าผู้ต้องหาได้มีการถูกควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้ว ส่วนศพของผู้ตายทราบว่ายังจะต้องมีการรอไปทำการประกอบพิธีทางศาสนากับทางครอบครัว ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นทางจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป ซึ่งตอนนี้ยังจะต้องมีการสอบปากคำมือยิงอย่างละเอียด ว่าสาเหตุการก่อเหตุที่แท้จริงอีกครั้งก่อนที่จะส่งฝากขังในชั้นศาลต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุขภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน